ย้ายมาอยู่ญี่ปุ่นได้ประมาณ 3 สัปดาห์แล้วก็ถือโอกาสเข้าศาลเจ้าญี่ปุ่นมาขอพรค่ะ ศาลเจ้าตรงนี้เป็นการขอพรเกี่ยวกับการสอบและการเรียนค่ะ ต้องมาล้างมือที่ตรงนี้นะคะ ที่นี่ที่เดียวจะมีศาลเจ้าหลายศาลเจ้านะคะสำหรับการขอพรในโอกาสต่างๆค่ะ เรากำลังตัดสินใจค่ะว่าจะเดินขึ้นบันไดไปไหม มองดูก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ แต่พอขึ้นมาจริงๆมันเหนื่อยมากเลยค่ะ ฟังจากเสียงหอบนะคะ
疲れた。
これ登ったら終わり。これ登って終わり。
これだけ。
これだけ。これともうちょっとだけ。
うん。
はい、行くよ。
ด่านสุดท้ายแล้ว
ดูความสูงจากตอนลงค่ะ ตอนนี้เราก็ขอพรเสร็จแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะคะ